สวัสดีค่ะ ญิ๋งญิ๋งสรุชาค่ะ รับบทเป็นชมพู่นะคะ
พี่จิ๊บก็รู้ว่าผู้ไม่ชอบเรื่องพวกนี้ แต่เราเป็นแฟนกันนะผู้ ถ้าพี่จิ๊บอยากมากนักนะ ก็ไปซื้อกินไป ผู้ไม่ว่าหรอก
Character จิ๊บในเรื่องนะคะ ดูแบบขี้เล่นเป็นคนอบอุ่นคารมดีค่ะ แล้วก็ในเรื่องเนี่ยเราก็จะเป็นแฟนกับชมพู่นะคะ แล้วซีนแรกอะมันบรรทัดแรกเลยเขาเขียนว่าจูบกันอย่างเร่าร้อนที่นั่นแบบอ๋อ
ทุเรศ
พออ่านบทจบปุ๊บก็คือรู้สึกว่าทำไมผู้หญิงคนนึงถึงต้องแบบโดนทิ้งแล้วโดนทิ้งอีกเงี้ยพอจะมีความรักจริงๆก็แบบกลับแบบต้องเสียใจอะไรเงี้ยเห็นไม่ตรงกันคือเรื่องของเซ็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยเป็นปัญหาว่าทำไมเขาถึงต้องเลิกกับแฟนทุกคนอะไรเงี้ยค่ะ
ก็ อย่าผู้ง่วง
แต่น้องเป็นเมียพี่นะครับ พี่ขอได้ไหมนะ
ผู้บอกว่าผู้ง่วงไอ้ก๊อฟ
ตอนที่อ่านบทจบผมรู้สึกว่าก๊อฟนี่ไม่ธรรมดานะเนี่ย เป็นคนที่เจ้าชู้มากๆ ถึงขนาดมีอะไรกับเพื่อนของแฟนได้เนี่ย
ก๊อฟอาบน้ำอยู่ค่ะ
อุ๊ยขอโทษทีนะคะ ไม่ทราบว่าใครพูดเหรอคะ
ไม่ต้องทำเป็นเนียนไม่รู้เลย ฉันชมพู่ เพื่อนแกไงนางฝ้าย แล้วก็เป็นเมียที่ถูกต้องตามกฎหมายของก๊อฟ
ตอนอ่านบทก็รู้สึก สนุกค่ะ เพราะว่าบทมันแบบโอ้โหมีแย่งกันไปแย่งกันมาเนาะแล้วก็เป็นอะไรที่ไกลตัว <laughs> เพราะว่าปกติไม่เคยคิดที่จะแย่งแฟนเพื่อนไง แต่อีตัวฝ้ายเนี่ยจะเป็นตัวที่แบบแบ๊วตีเนียนว่าเป็นเพื่อนสนิทแบบเหมือนหวังดีกับเพื่อนแต่สุดท้ายเป็นคนแย่งแฟนเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย เอ๊ะแล้วถ้าคนชื่อทรายเนี่ยเป็นแฟนกับพี่กอล์ฟจริงๆ เราจะเรียกคุณชมพู่ว่าเป็นอะไรกับพี่กอล์ฟดีนะ
ก็เรื่องนี้ love scene ค่อนข้างรุนแรง คือมันร้อนแรงมากอะไม่รู้จะพูดยังไงเขินไปตามดูเองละกัน
ก๊อฟ จะทำอะไรอ่ะ
ก็ทำให้รู้ไง ว่าพี่เนี่ย รักน้องมากขนาดไหน
ไม่เล่นแล้ว
ถามว่าเรื่องเซ็กมันทำให้รักพังไหม ก็ถามว่าเกี่ยวไหมโบนัสว่ามันก็มีผลนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเรื่องเซ็กเนี่ยมันเป็นอะไรที่ มีผลต่อความสัมพันธ์ในชีวิตคู่มากๆ นี่ นางฝ้าย อย่ามั่นหน้าให้มันมากนักเลยนะ เพราะยังไงเนี่ยเขาสองคนก็ยังเป็นผัวเมียที่ถูกต้องตามกฎหมายกันอยู่ ฝากเช็คบิลด้วยนะ เงินทอนอะเอาเก็บไว้อมมันก็ได้นะ เผื่อจะได้พูดน้อยลง
ไอ้คำว่าเสน่หา มันก็หาไปเรื่อย หาไม่มีวันจบ สุดท้ายต้องเสียคนที่รักไป
น้อง มีอะไรที่ พอจะให้พี่ชดใช้ให้ได้ไหมคะ
มีสิ ก๊อฟอยากกับผู้สักทีเหอะ ผู้เหนื่อยแล้วอะที่ต้องมาสู้กับผู้หญิงของก๊อฟแบบนี้อะ
ท้ายแล้วคนเราจะอยู่ด้วยกันมันก็ต้องอยู่ด้วยที่ความรักอยู่ดีเสน่หาอย่างเดียวไม่ได้
ความรักเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับมนุษย์และสัตว์สรรพสิ่งมีชีวิตทุกอย่างบนโลกจำเป็นต้องมีความรักค่ะ
ก็ใส่ใจคนที่เรารัก เราก็ต้องทำทุกอย่างทุกวันให้มันดีที่สุดอะค่ะ
น้องคะ
คะ
แต่งงานกับก๊อฟนะคะ
ผู้คงคิดว่ามันคงเป็นโชคชะตา <laughs> เพราะว่าทุกครั้งที่คบกับใครอะค่ะมันก็ต้องมีไม่เขาก็เราที่จะต้องไปตลอดมันไม่มีการที่แบบเราเลิกกันแล้วเขาถึงจะไปมีคนอื่นมันเหมือน มันไม่ใช่ครั้งแรก
แม่คะ แม่ก็รู้ว่าผู้รักแม่ขนาดไหน แต่ผู้ว่า เรื่องนี้มันคงเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะแม่ เพราะว่า ก๊อฟเขาไม่ได้รักผู้แล้ว
ค่ะ ก็อยากจะฝากนะคะเสน่หาสตอรี่ค่ะ ตอนชมพู่นะคะ on air ทาง AISPLAY ค่ะ ก็จริงๆ เรื่องนี้คือมันจะได้เห็นมุมมองของผู้หญิงคนหนึ่งที่แบบรักผู้ชายคนหนึ่งมากๆนะคะ แต่ว่ามันก็อาจจะเป็นเรื่องที่ยอมมากเกินไปอะไรเงี้ย อยากให้ดูละครแล้วก็ให้ดูย้อนกลับมามองตัวเองว่า มันมีแบบอย่างแล้วนะ มีตัวอย่างแล้วนะ แล้วเราจะไม่ทำแบบนั้น อย่างน้อยก็อันนี้ก็คือเรื่องจริง เพราะฉะนั้นเรื่องจริงมันเกิดขึ้นได้ เรื่องจริงก็คือละคร เพราะฉะนั้นเราก็ดูแล้วก็เอามาสอนตัวเองค่ะ ฝากด้วยนะคะ
บอกเลยว่าฉันไม่ทนให้ค้างให้คาฉันก็มีศักดิ์ศรี ทิ้งมันไปสุดท้ายก็แค่หนึ่งความผิดพลั้งไม่เคยจะ